นี่ก็เดินทางถึง กาตาร์นะคะ ก็จะไปขึ้นเครื่องต่อไปบูคาเรสต์ โรมาเนียนะคะ
ไปด้านโน้น
นี่นะคะทีมงานนะคะ ปวดเอวนะคะ ตอนนี้ปวดเอวแล้วทีมงาน นะ กำลัง ไปต่อเครื่องนะคะ ครับครับเดินทางถึง กาตาร์ครับ ครับอาร์ท่าเรือ อาร์ท่าเรือครับ ซ้ายเชียงใหม่
สาวเชียงใหม่ไม่ไหว
อันนั้นซ้ายเชียงใหม่นี่สาวเชียงใหม่
แนนเดินไปนู่นแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้สาวเชียงใหม่นี่สาวลำพูน ไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่โรมาเนียค่ะ